อ่ะเอาทีละคันเลยนะครับผมมาลุ้นกันว่าใครช้าที่สุดนะครับผม
ยกล้อช้านะ
เอามา
ไปยาวๆนะ
โอ้13แล้วอะ
เราไปกินต่อได้
20แล้วนะครับ
ไม่มันจะไปคลองหกแล้วอ่ะ มันยกช้า
30แล้วโอ้โหเกิน
เพราะมันหายไปแล้ว
45แน่เลยผมว่า
ยุให้กู
มา45เนาะ โอ้เกินอีกโอ้โห47เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อครับ MT-07 นะครับ สอง
ลืมไปแล้วเนี่ยว่าแข่งยกช้าเนี่ย
กูรู้ว่าพรุ่งนี้ค่อยประกาศ
คันมาเดียวเข้าไปแล้วอ๋อเข้าไปแล้ว มาเรามาดูคันที่สองกันดีกว่า
มาลุ้นกัน คือมันจะกดดันตรงนี้ครับยกล้อช้านะคนแรกไม่ทำเท่าไหร่ไม่กดดันเลย
อันนี้อาจจะเร็วกว่าคันเมื่อกี้นะดูจากท่าทางแล้ว
มันจอดข้างทางไปมันช้า
เออ
หรือมีใครคิดว่าเจ๋งกว่าเวลาที่ลงสามคันนะอยากจะเจอ
ยังรับสมัครอยู่ใช่ไหม
ไม่อยากเห็นยอดฝีมือว่ะก็มันน้อยไง
เราฝีมือยังไม่ตื่นเลยตอนนี้ ปกติมันต้องไปยกพูดหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งกัน
น่าจะ40ประมาณนี้ครับ40
เวลานี้ยังไม่ตื่นครับยอดฝีมือ หลบอยู่
อุ้ย42อ่ะ
ที่ตรงนี้น้ำแข็งหมดนะครับผม
เฮ้ย 44นะครับ
มาแล้วโอเค
ไปทุกท่านเดินทางไปกับเรือสวัสดิภาพนะครับผม
มาครับเราคันที่สามกันนะ
ไม่เกี่ยวกับดวงจันทร์ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
คือเวลาระวังรถระวังรถนะครับเดินเข้าออกนะครับผม อ้าวสองคันมาวัดกัน
เอาก่อนวัดกันขอเสียงตบมือให้กับยกช้าหน่อยเลย กำลังใจมาแล้วใช่ไหมหนูสู้เขา
เย็นมาก90 องศาครับ ไอ้สัตว์เป็นงูใจหาย
โอ้ช้ามากครับ
ยกช้ายกหงาย หลานต้องโยงต้องเข้ากูเคยทำแบบนี้
โอ้โหอย่างช้า อู้ช้าจริงรอบนี้ช้านะครับ20แล้ว
เดี๋ยวมาดูดากัน กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
สุดเกิน30แล้วครับ
วันนี้พระจันทร์สวยนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับพระจันทร์ ชวนกูคุยไปเรื่อย เบียร์ก็ไม่เสิร์ฟ เอ้ยไม่ใช่
โอ้โหนานกว่ารอบก่อนอีก 50 แล้วอ่ะ
มันยังไม่ลง ดู
โอ้โห51
โอ้ยยังไม่โคตรนานอ่ะ
โอ้โห เป็นนาที
ที่สองนะครับห้ามบอกนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
คนต่อไปห้ามบอกนะครับบอกไม่ได้นะ
โอ้โหไม่ตอกเวลาแบบนี้ด้วย
เอาอะไรช้ากว่าเขาอะไรช้ากว่าเขา
บอกเลย
มาเรามาดูกัน
มา เอาเว้ย
แล้วผ่านเส้นแล้ว
โอ้โห ไฟเบรกนี่ขึ้นตลอดเลย ไอสัตว์มีจอดแวะด้วยไอ้เหี้ยกลัวไม่ช้า ไอ้เหี้ยมึงไม่เอาจริงเลยเหี้ย ไอ้สัตว์ยกช้าจัด
มีคนก็ถามว่าผมมองเห็นเหรอมองไม่เห็น
กูไม่รู้ไม่ตอบเวลาคนแรกไม่ตอบเวลากันที่ครั้งที่สองบอกกูจอดเลยสัตว์กูช้าแน่นอนไอ้เหี้ย
ผมพูดด้วยจิตวิญญาณครับ
ประกาศ เราย้ำเตือนอีกครั้งนะครับใครที่กำลังเดินทางมาใหม่นะครับจุดลงทะเบียนอยู่ด้านหลังของแตนนะครับผม
39